ไม้ตำสากสากตำคกงอกบินหนี ไปหาผีผีหลอกเอา
คุณ
มานานแล้วนะครับ เนี่ยเป็นพรมสี่หน้านะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะเป็นกระดิ่งธรรมดานะ ถ้าขัดนี่เป็นทองเหลืองเลี่ยมเละเหลไหล เอาละครับท่านผู้ชมครับขณะนี้อยู่กับผมนะครับ ทางช่องยูทูบเบอร์ <laughs> อิมหมีพีมัน
คุณ คุณ present ผ้าหน่อย แบบผ้าข้างในมันเป็นผ้าพันคอ งานป้ายงานแบรนด์
อุ้ยทำไมพันคอใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
ดีๆทั้ง ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นชุด
เอาเหรอ เอาเหรอ
อันนี้เป็นชุดปีกค้างคาว
อันนี้ชุดปีกค้างคาว
ใช่
อันนี้เป็นชุดปีกค้างคาวมหาจักรพรรดินะครับ ใส่เวลานอนใส่เย็นสบาย ใส่ไปไหนก็ใส่สบายไปห้างก็ดีไป เที่ยว <laughs> ลพบุรีก็ได้ หรือจะไปทางบางทรายก็คงไม่มีปัญหา นะครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอสวยๆนะครับ มาจากนอกนะครับ อันนี้สั่งมาจากประเทศเอา อันนี้ก็กุชชี่ อันนี้ชาแนล <laughs> เป็นคนที่เก่งภาษามากอ่านชาแนลว่ากุชชี่ <laughs>
อันนี้เรามีผ้าดีๆเยอะมากนะคะสวยๆสำหรับคนที่ชอบ
อันนี้สวยมากนะครับอันนี้ผ้าพันคอนะครับ อันนี้ก็ของ Eleven Jazz อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ
อันนี้คุณจะมาถ่ายรูปให้เขาประมูลตอนไหนคะ
ของ ทอย อันนี้ก็คือว่าถ้าใครได้ชมวิดีโอนี้แล้วสนใจนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะแคปหน้าจอใช่ไหม แล้วก็ส่งมาถามราคาได้เลยนะครับ เพราะมันหลายราคาตั้งแต่หลัก5 บาทจนถึงหลัก 2,000 บาทนะครับ สวยมากนะครับ เห็นไหมครับ เป็นงานผ้าพันคอเดี๋ยวผมจะเปิดไปช้าๆนะครับ เพื่อให้ เวลาคุณลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่สนใจงานเหล่านี้
อันนี้สวยมากเลยนะคะเป็นลายผู้โซ่นะคะเป็นลายที่เขากำลังตามหากันอันนี้นะคะเพราะเนื้อผ้าของเขาเนี่ยเป็นเนื้อผ้า
ครับ โอเคครับ
ซิ่ว
เห็นมานะครับก็คือถ้าเป็นของแท้แบรนด์แท้ของใหม่อยู่ที่10,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทหรือหลักพัน แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเพชรโชคดีแฟนเพจเราก็เลยมาให้เอานำมาให้กับคุณลูกค้าในราคาแฟนเพจของเรานะครับ ก็คือราคาหลักร้อย ครับ เราจะได้เห็นว่าเพชรโชคดีของเรามีสินค้ามากมายหลากหลาย จิปาถะ
ไม้อะไรคะ
<laughs> อย่างไม้ตำสากสากตำคกนกบินหนี ไปหาผีผีหลอกแล้วนะครับ
คุณ
เนี่ยเป็น พรมสี่หน้านะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะเป็นกระดิ่งธรรมดานะ ถ้าขัดนี่เป็นทองเหลืองเลี่ยมเละเหลไหล สว่างจ้าเหมือนกับทองจริงนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ขัดเพราะเราต้องการโชว์ความเก่าก็เลยปล่อยให้คราบเขียวมันขึ้น
มันมีดีเลยคะ
มีดีอะไรเหรอครับ มีดีตรงที่มันส่งเสียงได้ครับ ใช่ นี่มันเป็นระฆังนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่พรมสีหน้าเขาเรียกว่าระฆังพรมสีหน้า ที่ใช้เคาะเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเกิดเป็นมงคล สำหรับปรมาจารย์ท่านใช้ในงานต่างๆ งานพิธีอะไรก็ได้นะครับ 4,500 เด้อ
จ้า
<laughs> แต่ถ้าอยากให้เป็นมงคล 4,900 <laughs> เก่าเก่าเก่า